สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยในช่อง ดี ดี Galaxy Phone นะครับ วันนี้ก็จะมาแก้เครื่องเป็นขาวดำนะครับทุกคน ดู YouTube ดูแอปอะไรอื่นๆเนี่ยเป็นสีขาวดำแปลกๆ ไม่รู้ว่าลูกค้าไปโดนตัวไหนมา เผลอไปกดโหมดไหนมา อันนี้ลูกค้าก็มาเปลี่ยนจอนะครับ พอเปลี่ยนจอก็มาว่าเป็นสีขาวดำ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับ OPPO ไปที่การตั้งค่า แล้วค้นหาไปคำว่าโหมด พิมพ์คำว่าโหมดครับทุกคน อ่า อันนี้ก็เลื่อนดูโหมดความสว่าง ก็เปิดอยู่ทุกอัน มาที่โหมดกลางคืนทุกคน โหมดกลางคืน โหมดสว่าง ก็จะเป็นขาวดำเหมือนเดิม เลื่อนลงมาทุกคน ว่ามีตัวไหนผิดพลาดหรือเปล่า โหมดหน้าจอ ก็เปิด ก็เปิดอยู่ทุกคน มันก็ยังไม่หาย เดี๋ยวเราจะมาหาดูกันครับ ว่ามีแอปตัวไหนที่ปิดไว้หรือเปล่า ก็จะดูพวกโหมดพวกสีนี่แหละทุกคน ก็เลื่อนๆดู ไม่เจอ พิมพ์เข้าไปที่สีเทาทุกคน เนี่ยเข้าโหมดมา เข้าไปที่โหมดเวลานอน อ่า ทุกคนเลื่อนลงมา บางทีอาจจะเป็นที่ตัวนี้ก็ได้ ปิดเวลานอน อ่า ทุกคนหายแล้วนี่ไง มันเป็นโหมดสีเทา โหมดเวลานอน เวลาเรานอนแล้วมันก็จะเป็นสีเทาอ่ะ ไม่ให้แสงมัน ยู วี มันแยงตา ก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคนวิธีแก้ อ่า ทุกคน คลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับทุกคน ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย ประมาณนี้ครับ